ับเข้าสู่รายการดร์สวิตนะครับวันนี้เราพูดคุยกันเรื่องตับแล้วก็ไขมันก่อนตับนะครับแน่นอนในช่วงนี้เฮลท์มีครับเราเปิดรับคําถามจากผู้ชมบ้างดีกว่าเนาะที่เราถามไปเนี่ยนะก็มีหลากหลายเรื่องแล้วนะครับดูนี้ค้นควงกันแล้วเกินเรื่องสุขภาพของโรคตับเพราะว่าเวลาเป็นอะไรขึ้นมาทีเนี่ยมันดูร้ายแรงนะครับแล้วก็ถึงกับชีวิตได้ง่ายๆเลยทีเดียวนะครับวันนี้นะครับเราได้โอกาสที่ดีคุณหมอโตโต้ยังอยู่กับเรานะครับเรามาดูคําถามกันทีละข้อเลยดีกว่าครับ ข้อแรกเลยครับมะขามป้อมมันเป็นสมุนไพรที่ช่วยบำรุงตับแล้วก็รักษาอาการอักเสบอะค่ะถ้ากินเข้าไปแล้วเนี่ยจะช่วยลดไขมันพอกตับได้ไหมคะคืออย่างะมะขามป้อมนะครับมะขามป้อมเนี่ยปกติเป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีสูง<อ>นะครับฉะนั้นเนี่ยเราเชื่อว่าการที่มีวิตามินซีสูงเนี่ยอาจจะมีฤทธิ์ในการ ant ant แอนตี้ออกซิแดนต์ก็คือไปต้านอนุมูลอิสระใช่นะครับ,รบช่วยในการทําให้ภาวะของ อันตรายต่อการทำงานของตับเนี่ยม,มันดีขึ้นคือการอักเสบของตับเนี่ยมันดีขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการ,รวิจัยในพวกเกี่ยวกับสมุนไพรทั้งหลายมันยังไม่มีการว,วิจัยที่เป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตว,ว่าเป็นอย่างไงนะครับ,รบเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าใช้ได้ไหมก็คงก็คงทานได้แต่ถามว่าช่วยในการรักษาไหมอาจจะยังไม่มีข้อมูลคือจริงๆต้องบอกว่าหลายๆคนไข้ที่บางทีมาเจอมาเจอผมนะครับนะทุกคนเนี่ยต้องการพอเป็นปอกเป็นไขมันในตับทุกคนผมจะบอกเสมอว่า ถ้ามียาตัวใดตัวหนึ่งที่มีผลิตบริษัทที่ผลิตขึ้นมาอันนี้เราสามารถใช้ในการรักษาใครมาในตับได้ผมจะเชื่อว่ายาตัวนี้เป็นยาที่ไขดีที่สุดในโลกนะครับเพราะทุกคนเนี่ยต้องการอยากได้แมจิกพิลขึ้นมากินเข้าไปปุ๊บหายเลยนะไม่ต้องมาออกกําลังกายในต่องมาคุมอาหารเพราะเราอยากกินเราอยากจะทําอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าณตอนนี้มันยังไม่มีครับผมทําสิ่งที่ง่ายที่สุดก่อนไม่ต้องเปลืองสตางค์เลยคือควบคุมอาหารแล้วออกกำลังกาย เหมือนนิเช่นงียค่ะหลังจากผลไขมันดีแหมสรุปได้ดีไปดูข้อต่อไปค่ะอยากทราบว่าไขมันมีไขมันดีและไม่ดีครับอยากทราบว่าไขมันดีมีอะไรบ้างและไขมันไม่ดีมีอะไรบ้างก็คือไขมันเนี่ยแบ่งเป็นไขมันดีและก็ไม่ดีนะครับไขมันที่ไม่ดีเนี่ยได้แก่กลุ่มที่เราเรียกว่าคอเลสเตอรอลหรือก็ L D L นะครับหรือว่ากลุ่มไตรกลีเซอไรด์พวกนี้เป็นไขมันที่เรียกไขมันไม่ดี ส่วนไขมันดีได้แก่ตัวที่เรียกว่า HDL ซึ่งไขมันไม่ดีเนี่ยส่วนใหญ่ก็เจอเจอในพวกไขมันที่ไม่อิ่มตัว Unsaturated fatty acid นะครับก็เกิดได้แก่พวกไขมันจากนมเนยเนื้อต่างๆหรือว่าอะไรพวกนี้ยเป็นไขมันที่ไม่ดีไขมันสัตว์ทั้งหลายแดงอะไรองี้ครับผมนะส่วนไขมันที่ดีนะครับนะเป็นไขมันที่ที่มีประโยชน์ในร่างกายเราก็เป็นไขมันจากพวก น้ำมันบางประเภท <eston S 2> นะครับเช่นเป็นน้ำมันดอกทานตะวันกรนโนล่าออยล์นน้ำมันข้าวโพดอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะครับหรือปลากน้ำมันมะกออจากโอรีออยล์ปลาทะเลน้ําลึกอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นนี่เป็นไขมันที่ดีครับผมเพราะฉะนั้นเราควรจะหันมาทานไขมันที่ดีให้มากขึ้นนะครับน้ํามันที่ใช้ในบ้านเป็นหลักก็ควรเป็นไขมันที่ดีใช่ครับไม่ควรจะเพิ่มด้วยการใช้ไขมันที่ไม่ดีนะครับเหมือนที่ฉันเลยคะไปที่ก้อต่อไปค่ะอะไรตบเขาเองนี่ อย่างนี้กินไม่ได้นะหมูกรอบเนี่ยบ่อยๆนะไม่กลัวไม่กลัวดูข้อต่อไปดีกว่าครับทราบว่ามีไขมันพอกตับแล้วยังมีไขมันพอกอวัยวะส่วนอื่นอีกไหมโอ้โหเอออันนี้เราก็อยากรู้นะโอ้เนาะชาวบ้านไม่เข้าใจเออถ้ามันเกาะตับมันก็ต้องเกาะอย่างอื่นได้สิครับคุณหมอจริงไหมครับพี่ถูกต้องถูกต้องอ่าอย่างที่ปอกับโอเข้าใจถูกต้องแล้วฮะคือไขมันเนี่ยมันไม่ใช่ว่าไปเล็กที่ตับอย่างเดียวนะครับ มันก็สามารถไปเกาะเส้นเลือดที่ไปหัวใจได้ก็เป็นโรคที่เจอบ่อยๆนะครับหัวใจขาดเลือดขาดเลือดที่อันตรายมากที่สุดที่เราไม่มีขยับเป็นต้องหรือว่าถ้าเกิดไขมันไปเกาะเส้นเลือดที่ไปสมองสิ่งที่เกิดตามมาก็อาจจะเกิดอัมพฤกษ์หรืออัมพาดได้นะครับเพราะฉะนั้นไปหมดนะครับถ้าจัดการได้รีบจัดการซะให้ลดลงให้ได้นะครับถูกแล้วเข้าใจถูกแล้วไปได้ทั้งตัวนะครับ วิตามินเผาผัานไขมันนะคะถ้ากินเข้าไป้วช่วยเผาผัานได้ไหมแล้วก็กินนานๆไปเนี่ยจะอันตรายหรือเปล่าอะคะ,ะวิตามินที่เผาผัานไขมันจริงเนี่ยที่ที่ศึกษาที่เคยไปอ่านดูนะครับส่วนใหญ่ก็ได้แก่กลุ่มวิตามิน B ะนะครับซึ่งช่วยในการ เผาผลาญโปรตีตนเผาผลาญอะไรต่างๆแต่ว่าอย่างที่เหมือนเดิมนะครับการศึกษารับรองตรงนี้เนี่ยยังไม่มีนะครับว่าช่วยในการเผาผลาญจริงหรือเปล่าครับผมหลังจากที่ฟังคุณหมอโตโต้เรื่องไขมันพอกตับหรือเกาะตับอะไรอย่างเงี้ยแล้วจริงๆแล้วมันมีหลายโรคที่เราควรจะดูแลสุขภาพตัวเองโดยเฉพาะคือปีหน้าปีนี้ละค่ะเราแพลนจะมีเบบีกน้องชาทีนี้มันก็จะมีเกี่ยวกับ ข้าปอกับพี่โอได้ยินมาว่ามันมีโรคทางพันธุกรรมมากมายซึ่งมันจะมีนวัตกรรมสมัยนี้แหละที่มันสามารถสกรีนโรคเห็ขาแบอกว่าแบบเป็นหลายร้อยโรคเลยไม่ให้ไปถึงลูกได้เนี่ยจิงเท็จอะไรยังไงใช่ครับเดี๋ยวนี้มันมีนวัตกรรมชนิดใหม่ทีใ่ในการใช้วิเคราะห์รหัสพันธุกรรมแต่ละคนเลยนะครับแล้วก็เพื่อจะดูวิเคราะห์รหัสพันธุกรรมเพื่อจะดูความเสี่ยงที่จะส่งต่อไปยังลูก สามารถสกรีนได้ถึง600โรคเลยเหครับประมาณนั้นดังนั้นสมมติปอหมายความว่าถ้าปอลพี่โอ๊คเป็นโรคอะไรทางพันธุกรรมอยู่อาจจะไม่ถึงลูกก็ได้ถ้าผ่านนวัตกรรมต้องมาดูก่อนใช่ไหมครับซึ่งพี่โอ๊คว่านะเรื่องนี้อาจจะไม่ใช่พี่โตโต้แล้วห่ะใช่ไหมดูพี่กักอวดแลลวกันนะครับคุณหมอไม่อยากคุณัะลูกของหนูหรอคะมันต้องมีคุณหมอที่เป็นผู้เชี่ยวชาญทางหน้านี้ดยตรงรับรองเดี๋ยวพาน้องไปเจอแน่ๆคือหลังจากตรวจเนี่ยเสร็จตอนนั้นจะต้องเดินสายไปตรวจ เจเนติกต่อเลยถูกไหมคุณหมอเราไปดูกันนะอาจารย์คุณแสงรอเราอยู่ครับครับโอ้โหรับรองว่าเป็นตัวจริงทีเดียวในเรื่องของการตรวจเรื่องเราแบบนี้เดี๋ยวสัปดาห์หน้าค่อยไปพบอาจารย์บุญแสงเพื่อเช็คพันธุกรรมเตรียมมีเบบีเนาะเราจะได้แบกทานข้าวกันคะคุณผู้ชมครับเพราะวันนี้เนี่ยหมดเวลาแล้วของดรสวิตนะครับขอบคุณพี่โตโต้มากเลยนะครับคุณหมอณัฐวุฒินะครับขอบคุณที่มสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับติดตามดรสวิตในสัปดาห์หน้านะครับเวลาเก้านาฬิกานะครับวันอาทิตย์ ทางช่องวันครับติดตามกันต่อผมกับโอปออยังอยู่นะครับเจอกันสันดาหหน้าครับสวัดสดีค่ะสวัสดีครับ